สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้รองเท้า asics นะครับ asics ตัวนี้ไม่ใช่เป็นงาน collab แต่อย่างใดเลย แต่ว่าเขาดีไซน์ออกมาดีมากนะครับ แล้วก็งานตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะขายดีในอเมริกา อ่า ก็เลยหยิบเอามาให้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ ซึ่ง asics ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น gel Lyte Three นะครับ หรือว่า Gel Lyte สาม นั่นเองเนาะ ก็ผมก็ซื้อมาสัก สองสาม คู่แล้ว ผมชอบตรงที่เรื่องดีไซน์ของรองเท้านะครับ แล้วก็วัสดุมันค่อนข้างจะดีนะครับ ก็เลยหยิบตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องภายนอกกันก่อนเนาะ ก็กล่องภายนอกนะครับ ก็เป็นกล่อง asics ธรรมดาเลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ อืมสีน้ำตาลตรงซื้อสีขาวนะครับเขียนว่า gel Lyte Three og เนาะ ด้านบนเป็นนี้นะครับ ด้านล่างมีอะไรเนาะกล่องนะครับเป็นกล่องแบบเปิด เปิดแบบนี้ เปิดมาเจอกระดาษ กระดาษก็ของตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีลวดลายเนาะนี่นะครับรองเท้านี่คือเขาแบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งของรองเท้านะ ของแต่ละข้างนะ สองข้างก็จะแบ่งครึ่งครึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เรามาดูข้างขวากันก่อนเนาะข้างขวาด้านนอกนะครับ ผมจะลดแสงลงนิดนึงนะโอเค นี่นะครับ คือรุ่นนี้เขาเรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเรียกว่า patchwork นะครับ patchwork เนาะ โอเค อ่ะ มาดูกัน อันนี้ฝั่งขวาด้านด้านขวานะ ข้างนอกนะ ด้านขวา อ่า ลักษณะเขานะครับ ก็คือจะเป็นสีแบบสีเบจเนาะ สีออกครีมครีมหน่อยนะครับ แล้ววัสดุเป็นหนังกลับ อืม แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมีเขียนว่า gel Lyte Three นะครับ เนาะ อ่า นี่คือชื่อรุ่น ปกติแล้วเขาก็จะมีแบบมีลายปักมีอะไรเงี้ยครับ แต่ตัวนี้พิเศษนะ เรามาดูกัน ดูงาน asics ที่ไม่ใช่งาน collab กันนะครับ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า ดูด้านหน้า ก็จะเป็นแบบเป็นผ้านะครับเป็นผ้าชนิดหนึ่งนะอยู่ข้างในนะเนี่ย ต่อมานะครับรอยเย็บเป็นไหมก็ใช้ได้แบบอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีน้ำเงินแบบเป็นลูกเล่นนะครับ ย้ำลงไปอีกทีหนึ่ง ไล่มานะครับไล่มาเรื่อยๆเห็นไหมก็มีข้างบนตรงนี้อีก ส่วนตรงนี้ เนี่ยครับก็เหมือนเป็นการตัดเย็บผ้าแล้วก็แปะลงไปเนาะ ในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับเราจะเห็นว่า เขาจะมีการเอาผ้าเศษผ้าเนี่ยเอามาตัดแปะกัน เนาะซึ่งตัวนี้นะครับดีไซน์มาในลักษณะแบบนั้น ครึ่งแรกนะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือครึ่งด้านนอก เดี๋ยวมาดูครึ่งด้านในกันอีกทีนะ ด้านหน้านะครับเราจะเห็นละว่ามันแบ่งครึ่งนะครับ ตรงหัวรองเท้านะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าด้านครึ่งขวาจะเป็น เอ่อเป็นหนังกลับเนาะด้านครึ่งซ้ายจะเป็นผ้านะครับ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมดูดีไซน์เขา เสื้อผูกรองเท้านะครับ ให้มาสีเดียว อืม เดี๋ยวผมจะแกะเชือกผูกรองเท้าให้ดูอีกทีนะว่ามันลิ้นรองเท้ามันเป็นไงเนาะ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ Asics gel Lyte Three เขาจะเป็นลิ้น แบบ เป็นลิ้นแยกนะ อันนี้คือลักษณะเด่นของ Asics gel Lyte Three นะครับ ที่เขา มีลิ้นแยกแบบนี้ นะครับ อ่าส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เหมือนผ้าญี่ปุ่นเห็นไหมอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นผ้าตัดแปะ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 กันนะครับแล้วเย็บออกมา อ่า แต่ว่า ทุกคู่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะไม่น่าจะมั่วๆนะ โอเคมาดูผ้ากันใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับก็อันนี้เป็นหนังนะหนังกลับนะสีน้ำเงินเนี่ยเป็นหนังกลับ ส่วนตัวนี้เป็นผ้านะครับผ้าสีส้มสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าฟ้า ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกัน แล้วเห็นไหมครับดูรอยเย็บ รอยเย็บจะเป็นลาย ASICS นะครับตัวนี้เนาะ มีลวดลาย ASICS ครับ ลายมาถึงข้างหลังก็เป็นหนังนะครับเป็นหนังกลับนี่เป็นหนังกลับส่วนข้างบนเห็นไหมเป็นผ้าอีกแล้วโห คือ เหมือนเย็บรองเท้าครึ่งครึ่งหนึ่งอะแล้วมารวมกันอะ เออประมาณเนี้ย เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับนี้ นะครับ ต้องยอมรับว่าตัวนี้ขายดีจริงๆนะ ในอเมริกาเนี่ยดูด้านหลังอีก ก็เห็นไหม มันเป็นครึ่งรองเท้าจริงๆนะ เป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็มาเย็บรวมกันอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาก็เหมือนว่าไปเย็บ ASICS มาก่อน แล้วก็เอามาเย็บแปะอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่าเจลนะครับ เห็นไหมเท่ไหม พื้นนะครับ พื้นเป็นโทนสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดสีออกครีมนะครับ เป็นน้ำเงินกับครีมเนาะ ใครที่เคยใส่ Asics gel Lyte สาม นะครับ ต้องมีไว้สักคู่นะ คู่นี้นะ เอ๊ะ มาดูข้างซ้ายกันนะครับ ข้างซ้ายฝั่งด้านนอกเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับ ลวดลายอะไรเหมือนกันหมด เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ตัว gel Lyte สาม นะครับ เวลาเขาใช้หนังเนี่ย มันค่อนข้างจะแบบนุ่มนวลมากนะครับ เป็นหนังที่แบบมีคุณภาพอะ มีเกรดอะ แล้วราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ คู่นี้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ก็ตกอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ประมาณ สี่พัน เนาะ อ่า นะครับ ด้านหน้า ส่วนฝั่งด้านใน ตรงนี้ถ้ามองผิวเผินเนาะ ก็จะเหมือนกับฝั่งด้านขวาข้างขวา แต่จริงๆแล้ว ลายไม่เหมือนกันนะครับ ลายจะแตกต่างกันนะ เห็นไหม เออ นะครับ ลวดลายแตกต่างกัน อันนี้ผมไม่ confirm จริงนะ อย่างที่บอกไปก็คือว่า ไม่รู้ว่าทุกคู่มันจะเป็น มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เขาจะเย็บมันเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะ อืม นี่นะครับ เนี่ยในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ลายสไตล์ญี่ปุ่นเลย เท่มาก รายละเอียดดีครับ คู่นี้ ถึงว่ามันมันขายดีอ่ะ เออ รุ่นนี้ขายดีจริงนะครับ ลงปุ๊บหมดปั๊บเนี่ยครับ แล้วผมเคยไปตามคู่นี้นะ ในของ เอ่อ ของทางทางยุโรปอ่ะเออก็ไม่ทันเขาเหมือนกันนะครับ ราคามันก็ขึ้นไป เป็นเกือบสองร้อยเหรียญนะครับ แพงมาก ซึ่งมาซื้อที่อเมริกามันก็จะถูกลงนะครับ ส่วน insole นะครับ มาดู insole กันสักหน่อย insole นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะ แปลว่า มีการใช้วัสดุ ที่เป็น รีไซเคิลเข้ามาเนาะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาใช้รีไซเคิลในส่วนไหนบ้างนะครับ คือมีวัสดุที่เป็น รีไซเคิลหรือว่าวัสดุที่เป็นธรรมชาตินะครับ เอามา ในการผลิตนะครับคู่นี้นะ พื้นด้านในนะครับ insole เนี่ยเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงลิ้นรองเท้าอย่างที่ผม เกริ่นไว้ก่อนหน้า ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใคร อยากให้รองเท้ามันดูเด่นขึ้นเนาะ ก็ลองเปลี่ยนเชือกผูกรองเท้านะครับ อ่า โอเคมาดูลิ้นรองเท้ากัน ลิ้นรองเท้านะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นนี้คือ gel Lyte Three og เนาะ ฝั่งหนึ่งที่เป็นด้านปะนะครับเนี่ยเป็นด้านปะเนี่ย เขาก็เห็นไหมยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับก็คือยังเป็นลายปะผ้าเหมือนกัน ดูลักษณะผ้าเขา อาจจะเป็นผ้านี่ก็ได้นะครับที่ที่เป็นวัสดุที่รีไซเคิลมาอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อ่า เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างจะหายากมากครับรองเท้ารุ่นนี้ คือรองเท้ามันเป็นรองเท้าแบบ ผลิตปกติอะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่างาน collab อะมันก็เลยไม่มีรายละเอียดอะไรมากนักนะครับในเรื่องการดีไซน์หรืออะไรแบบนี้ ค่อนข้างจะมีรายละเอียดบอกน้อยมากนะครับ ฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็น ลิ้นแบบ เรียบๆนะครับเป็นเป็นเหมือน หนังกลับด้านนอกเนาะ ครับ ส่วนรองเท้านะครับผลิตที่ Made in เวียดนามครับ อืม โอเค ไปดู on feet กันครับ ครับ ก็ใครที่อยากได้รองเท้าดีๆสักคู่นะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะ ในแบรนด์ของ asics นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น gel Lyte ทรี og เนี่ย ก็คือแนะนำครับรุ่นนี้เลย คือถ้าเป็นงาน collab เนี่ยเขาก็จะบวก เหมือนค่า collab เนาะเพิ่มไปอีกนะครับ จากที่ผมซื้อซื้อมาเนี่ยก็ประมาณ บวกไปอีกประมาณเกือบห้าสิบเหรียญเลยได้ ห้าสิบ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ คือมันราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่บางทีแล้วคุณภาพมันก็คือรองเท้า รุ่นเดียวกัน นะครับ พื้นเหมือนกันทุกอย่าง เออ มันอาจจะแตกต่างแค่ดีไซน์แค่นั้นเองนะครับ เขาอาจจะคิดแค่ เรื่องของ การ collab ไปนะครับ ก็อย่างว่าเนาะมันก็ต้องเป็นการแบ่งเงินส่วนการตลาดนะครับ โอเค ถ้าใครชอบรุ่นนี้นะครับ ลองไปหากันดูเนาะ ก็ ไม่รับประกันเหมือนกันนะครับว่าเมืองไทยเข้าหรือยังนะ อ่าหรือว่าเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้วผมไม่แน่ใจนะครับ ลองไปตามหากันดูนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ